ครับ บ้านหลังหนึ่งนี่ นี่เบิ่งเด้อนี่ คนอยู่ อันนี้อยู่จักคนนี่ ฮะ อยู่จากบ้านจักคน
สองคน สองคนกับเหินฟ้า
โอ้ เหินฟ้า เหินฟ้านี่เป็นแฟนเฮาเหรอ
เป็นลูก
โอ้ อยู่กับลูกสองคน โอ้ แล้วลูกเข้าโรงเรียน ป.หยังแล้ว เข้าโรงเรียน ป.หยัง ลูกเข้าโรงเรียนใด
ลูกแท้เข้าโรงเรียนมันออกมาแล้ว
โอ้ บ่ได้เรียนหนังสือแล้ว
บ่ได้ไปเรียนหนังสือแล้ว
บ่ได้เรียนหนังสือแล้ว
มันบ่ได้เรียนหนังสือแล้ว
โอ้ นี่บ้านนี่สร้างเองหรือผู้ใดสร้างให้นี่
นี่นะ อบต. เขาสร้างนี่นะ
โอ้ อบต. มาสร้างให้นี่ ครับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ อันนี้นี่นะครับ เอ็นดูขวัญก็เลยนะครับ ลดล้างสต็อกให้นี่นะครับ ตอนแรกว่าจะนะ ได้สัก 80 บาท ที่ไหนได้ก็ได้มา 50 ก็นะฮะ ทำบุญร่วมกันเนาะ <laughs> นะ ดูบ้านเปิ้นนี่ อบต. สร้างให้เปิ้นนะครับ อันนี้เราจะทำบุญร่วมกันนะครับ ในวันข้างหน้า ขอบคุณครับ